บุญข้าวประดับดินนี้เป็นหนึ่งในฮีตสิบสองครองสิบสี่ ประเพณีของชาวอีสาน บุญข้าวประดับดิน ข้าวประดับดิน ความหมายตามพจนานุกรมภาษาถิ่น ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ของสำนักงานคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติ ได้ให้ความหมายไว้ว่า ข้าวประดับดิน คือชื่องานบุญสิ้นเดือนเก้า หรือบุญข้าวสากน้อย ชื่ออาหารคาวหวาน หมากพลูบุหรี่ ที่จัดใส่กระทง หรือภาชนะอื่นๆ วางไว้ตามพื้นดินหรือโคนต้นไม้ เพื่อเป็นการเซ่นดวงวิญญาณของบรรพบุรุษ บุญนี้มีความสำคัญต่อชาวอีสานมาก เพราะชาวอีสานจะมีความเชื่อเดิมเกี่ยวกับผีมาตั้งแต่โบราณกาล และฝังรากลึกจนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับวิถีชีวิตของชาวอีสาน บุญประเพณีนี้จึงได้รับการปฏิบัติสืบทอดมาไม่ขาดระยะ ชาวอีสานจะมีความเชื่อเกี่ยวกับฮีตนี้คล้ายๆกับฮีตที่สิบ คือบุญข้าวสากที่จะต้องส่งสวยให้ผีอาฮักและผีบรรพบุรุษ เพื่อให้ผีดังกล่าวช่วยดลบันดาลให้ชีวิตความเป็นอยู่ ทรัพย์สิ่งของ ข้าวปลาอาหารอุดมสมบูรณ์ ไม่มีภัยร้ายใดๆมาเยือน ขั้นตอนดำเนินการก่อนจะถึงวันงาน วันแรม สิบสาม ค่ำเดือนเก้า ทายกวัดหรือผู้ใหญ่บ้าน จะป่าวประกาศให้ลูกบ้านเตรียมการ คือเตรียมข้าวปลาอาหาร ข้าวหวาน เช่น ไก่ เนื้อ ปลา ถั่ว เผือกมัน ข้าวต้ม กล้วย ขนม น้ำอ้อย น้ำตาล ผลไม้ เพื่อจัดเลี้ยงกันเองภายในครอบครัวบ้าง และทำบุญถวายพระภิกษุบ้างสำหรับการห่อข้าวประดับดินนั้น ส่วนใหญ่จะเป็นหน้าที่ของฝ่ายหญิง ซึ่งได้รับการฝึกฝนมาจากบรรพบุรุษเป็นอย่างดี การห่อข้าวประดับดินมีขั้นตอนการทำดังนี้ ฉีกใบตองออกให้มีขนาดกว้างเท่าหนึ่งฝ่ามือ ส่วนความยาวนั้นให้ยาวสุดซีกของใบกล้วย นำเอาข้าวเหนียวที่นึ่งสุกแล้ว ปั้นเป็นก้อนเล็กๆขนาดเท่าหัวแม่มือ วางบนใบตองที่จะห่อ จากนั้นแกะเนื้อปลา ไก่ หมู ใส่ลงไปเล็กน้อย ประเภทนี้จัดเป็นอาหารคาว แล้วใส่น้ำอ้อย กล้วยสุก มะละกอสุก หรือผลไม้ ตลอดจนขนมหวานอื่นๆลงไปอีกนิด ประเภทนี้ถือเป็นของหวาน จากนั้นใส่หมากหนึ่งคำ บุหรี่หนึ่งมวน เมี่ยงหนึ่งคำ แล้วห่อใบตองเข้าหากัน โดยใช้ไม้กลัดหัวท้าย และตรงกลางก็จะเป็นห่อข้าวประดับดินห่อน้อยๆ ที่มีลักษณะยาวๆ คล้ายห่อข้าวเหนียวปิ้ง สำหรับจำนวนจะให้เท่าจำนวนญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้ว และอีกส่วนหนึ่งจะห่อเผื่อสำหรับผีไม่มีญาติด้วย เมื่อเตรียมทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ก็รอประกอบพิธีต่อไป ครั้นถึงเช้ารุ่งขึ้น คือวันแรม สิบสี่ ค่ำเดือนเก้า ตอนเช้ามืด เวลาประมาณ สี่ถึงหก นาฬิกา ชาวบ้านจะนำสิ่งของที่เตรียมไว้ดังกล่าว ไปวางไว้ตามพื้นดินบ้าง ข้างโบสถ์ศาลาบ้าง ข้างต้นไม้บ้าง หรือห้อยไว้ตามกิ่งไม้บ้างในบริเวณวัด พร้อมกับจุดธูปเทียน บางแห่งก็ไม่ต้องจุด ในว่ากลัวว่าผีบรรพบุรุษจะกลัวไฟ ไม่กล้าเข้ามา แล้วบอกกล่าวแก่ผี เปรต ให้มารับเอาส่วนบุญ ห่อข้าว บางแห่งจะเอาอาหารที่อุทิศให้แก่ผู้ตายเสร็จแล้ว นำไปฝังไว้ในดิน ในว่าเพื่อไม่ให้ผู้ใดผู้หนึ่งกินอาหารที่เป็นเดนของเปรต เพราะกลัวจะเป็นเปรตไปด้วย เพราะการนำห่อข้าววางไว้บนดิน และฝังดินนี้กระมัง จึงเรียกว่าข้าวประดับดิน เมื่อนำข้าวประดับดินไว้ตามที่ต่างๆ แล้วก็จะมีการทำบุญอุทิศส่วนกุศล นำข้าวปลาอาหารถวายพระ แผ่ส่วนกุศลหาผู้ตาย ตลอดจนผีไม่มีญาติต่อไป ฟังพระเทศนาเกี่ยวกับอานิสงส์ของการทำบุญ รับพรจากพระเป็นเสร็จพิธี คำถวายสังฆทานข้าวประดับดิน อิมานิ มะยังพันเต ปิณฑภัตตานิ สปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ปิณฑภัตตานิ สปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ คำแปล ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายข้าวและอาหาร ข้าวประดับดิน กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับข้าวและอาหาร ข้าวประดับดิน พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อประโยชน์และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ